ถ้าอายุ สามสิบ บวกแล้วยังไม่รวยต้องทำอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพท่านกลับมาพบกับช่องพอดแคสต์ของอาจารย์แจ็คอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่า สามสิบ บวกแล้วยังไม่รวยต้องทำอย่างไร ถ้าจะว่าไปอายุ สามสิบ นี่ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ยังมีเวลาลองผิดลองถูกเยอะ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำคือการพัฒนาทักษะครับ พัฒนาทักษะนี่ก็แบ่งเป็นสองด้านนะครับ คือพัฒนาทักษะด้านที่คุณถนัดด้านที่คุณทำอยู่ให้มันเต็มแม็กไปเลยเปรียบลองเปรียบเทียบกับคนอื่นดูว่าฝีมือของคุณอยู่ในระดับไหนในสายอาชีพเดียวกับคุณ แล้วก็พยายามพัฒนาฝีมือตัวเองไปให้เป็นชั้นระดับแนวหน้าให้ได้ แล้วคุณจะเป็นที่ต้องการของตลาดเองจะมีคนเข้ามาชักชวนคุณไปสู่โอกาสที่ดีกว่าในหน้าที่การงานเองนะครับ แล้วก็พัฒนาอีกส่วนก็คือพัฒนาทักษะที่คุณขาดอยู่ เช่นสมัยที่ผมทำงานเนี่ยที่ทำงานไหนเนี่ยที่เปิดโอกาสให้คนที่มีทักษะภาษาอังกฤษหรือมีใบ certificate ให้ดูเขาจะเพิ่มเงินเดือนให้ ผมก็ ไปถึงแม้จะมีทักษะภาษาอังกฤษดีอยู่แล้ว แต่ผมก็ยังไปฝึกฝนพัฒนาเพื่อที่จะสอบโทอิคให้ได้เต็มนะครับ เพื่อที่จะเอามาเพิ่มเงินเดือน แล้วผมก็ทำได้ เก้าร้อยเก้าสิบ คะแนนเต็ม แล้วเขาก็เพิ่มเงินเดือนให้ผมกันหลายๆที่เลยครับที่ผมทำมา เพราะโทอิคนี่อายุมันจะใช้ได้แค่สองปีนะครับผลสอบ ส่วนลำดับถัดมาคือฝึกฝนด้านการตลาด ที่จริงแล้วผมไม่อยากจะไม่ชอบเรื่องการตลาดเลยนะมองมันว่าเป็นวิชามารด้วยซ้ำ เพราะว่าโดยหลักแก่นแท้ของมันแล้วเนี่ยก็คือหลักวิชาที่สอนการล่อลวงให้คนมาซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ เช่นพวกสินค้าหรือบริการที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพทั้งหลายเนี่ยที่มันขายได้ก็เพราะการตลาดมันดี มันใช้ Copywriting มันใช้วิธีการโฆษณาใช้ภาพกราฟิกต่างๆ เพื่อดึงดูดให้คนซื้อทำแพ็กเกจสวยๆ งามๆ ให้คนสะดุดตา แต่มันก็จำเป็น มันเป็นวิชาที่จำเป็นนะครับผม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปลงคอร์สเรียนอะไร ก็ศึกษาหาความรู้ตามอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าขโมยไอเดียธุรกิจผมไปนั่นแหละครับ เขาจัดคอร์สอบรมได้ห่วยมาก คือไปจ้าง ล่ามราคาถูกๆมา แล้วก็มาจัดคอร์สอบรมล่าม และแต่เขาถนัดทางด้านการตลาด เขาเขียน copywriting เขียนคำเชิญชวน เขียนคำโฆษณาทำกราฟิกอย่างดี อย่างสวยงามดึงดูดใจ ก็มีคนไปสมัครเข้าอบรม ถึงแม้เขาจะตั้งราคาแพงเกินจริง แล้วก็โฆษณาเกินจริงก็ตามนะครับ เช่นบอกว่าจัดร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร แต่จริงๆแล้วแค่ไปขอเขาใช้สถานที่เฉยๆ เห็นไหมครับว่ามันเป็นวิชามารขนาดไหน แล้วมันก็ทำรายได้ให้เขาเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว เพราะเขาบวกค่านายหน้าจัดอบรมเข้าไปเป็นหลักหลายพันหลักหลายหมื่นเลยนะครับ ก็ยังมีคนหลงเชื่อไปเข้าอบรมไป สมัครอบรมกับเขา ทั้งๆที่เนื้อหาไม่มีอะไรเลย ไม่มีคุณภาพเลย ถ้าคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำทำงานบริษัทหรือทำอาชีพอิสระ ถ้าคุณขาดทักษะด้านการตลาดแล้วเนี่ย โอกาสที่สินค้าหรือบริการของคุณจะได้รับการตอบรับก็น้อยนะครับผม เพราะมันคนไทยเรา มันชวนเชื่อได้ง่ายอะครับ แล้วก็มักจะตัดสินอะไรแต่เพียงผิวเผินโดยไม่ทดลองใช้จริงก่อน และถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ ถ้าคุณโปรโมตตัวเองไม่เก่งเนี่ย การตลาดไม่เก่งก็คือการโปรโมตตัวเองไม่เก่งเนี่ย คุณก็ไม่สามารถต่อรองเงินเดือนสูงๆได้นะครับ ก็จะถูกกดเงินเดือนตรงกันข้ามกับคนที่ไม่มีอะไรดีเด่นหรือพิเศษอะไรกว่าคุณเลย แต่เขาพูดเก่ง เจรจาต่อรองเก่ง โปรโมตตัวเองเก่ง พอไปสัมภาษณ์งาน เขาก็สามารถต่อรองเงินเดือนได้ในระดับสูงๆนะครับ ซึ่งนายจ้างก็เชื่อด้วย กว่าจะรู้ตัวอีกทีนี่ก็ว่ากว่าจะรู้ตัวอีกทีว่าทำอะไรไม่เป็นเลย นี่ก็จ่ายเงินเดือนไปให้หลายเดือนแล้วนะครับ แล้วในที่สุดก็ ถูกไล่ออก ผมถึงบอกว่าข้อแรกเลยก่อน ข้อแรกก่อนเลย คือคุณต้องพัฒนาทักษะด้านที่ตัวเองถนัดและพัฒนาทักษะด้านที่ขาดก่อน ก่อนที่จะมาฝึกฝนด้านการตลาดนะครับ เพื่อความอยู่รอดและเพื่อความเจริญก้าวหน้า อันดับสุดท้ายคือเก็บเงินให้ได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือนนะครับ เก็บไว้เพื่อทำอะไร เก็บไว้ก็เพื่อลงทุนสักวันหนึ่งนะครับ เมื่อคุณมีเงินเก็บเพียงพอแล้ว คุณก็สามารถไปลงทุน เช่น คุณอาจจะไปวางเงินดาวน์แล้วกู้เงินซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าก็ได้ ผมเคยเห็นคนหนึ่งนะครับ มีคอนโดในมือ ยี่สิบ กว่าคอนโด ซึ่งเขากู้เงินมาซื้อนะครับ กู้ทีละคอนโด กู้ทีละคอนโด โดยที่เขาไม่ต้องผ่อนเองเลย เพราะว่าเขาเอาค่าเช่าที่ผู้เช่าจ่ายให้นั่นแหละเป็นเงินผ่อนไป และภายในเวลา สิบ หรือ ยี่สิบ ปีเนี่ย คอนโดเหล่านั้นก็จะเป็นชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาไปโดยปริยาย โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย หรือคุณอาจจะมีหัวทางด้านคณิตศาสตร์ หรือเก่งทางด้านตัวเลข คุณก็ไปอาจจะไปลงทุนในตลาดหุ้น ก็ให้ผลตอบแทนที่ดีเช่นกัน อันนี้จะไม่ได้จะมาชักชวนแชร์ลูกโซ่อะไรนะครับ ผมไม่รับลงทุนอะไรทั้งนั้น แต่จะมาบอกว่าขนาดแค่หุ้นปันผลธนาคารเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแล้ว หุ้นปันผล มากมายในตลาดหุ้นนะครับให้เงินปันผลมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารทั่วไป อันนี้ก็จะกลายเป็น passive income เป็นรายได้อย่างยั่งยืนของคุณต่อไปนะครับผม และเมื่อคุณเก็บเงินหรือทำตามที่กล่าวมาทั้งหมดแล้ว คุณก็จะเริ่มมีเงินเก็บทบเป็นทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็สามารถเริ่มประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ โดยคุณถ้าหากสงสัยว่าต้องเริ่มต้นยังไง ประสบความสำเร็จได้ยังไง ให้ลองไปกลับไปดูพอดแคสต์ใน episode ก่อนๆของผมนะ ช่องผมนะครับ เรื่องมองหาเงินถูกที่เป็นเศรษฐีตลอดชีพ episode ที่สามนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ในนั้น บอกลู่ทางไว้ในนั้นประกอบธุรกิจ ก็จะยิ่งสร้างรายได้ให้คุณมากขึ้นไปอีกอย่างยั่งยืนเป็นมหาเศรษฐีได้เลยด้วยซ้ำภายในเวลาอายุก่อน สี่สิบ นะครับ นี่แหละครับคือสูตรสำเร็จสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองอายุ สามสิบ แล้วยังไม่รวยสักทีแล้วอยากจะรวยกับเขาคนอื่นเขาบ้าง ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเคย ผมจะทำคลิปดีๆยิ่งขึ้นไปมาให้คุณผู้ชมฟังกันเรื่อยๆนะครับ อัปโหลดใหม่เกือบทุกวันครับผม ขอบคุณครับ อ้อ ลืมบอกไป ถ้ากำลังคิดหาลู่ทางไปทำงานเก็บเงินเมืองนอกอยู่ ก็สามารถย้อนกลับไปดูช่องพอดแคสต์ของผมใน episode ที่หนึ่งและ episode ที่สองได้เช่นกันนะครับผมมีรายละเอียดครบถ้วนอยู่ในนั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีรวยอีกวิธีหนึ่งเช่นกันครับผม ลาไปก่อนจริงๆแล้วครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ